เอาละครับพี่น้องตอนนี้รถไถกำลังจะลากรถไถนะฮะ อีกคันหนึ่งจมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะลากกันยังไงนะ นี่แหละครับ ชีวิตชาวนาก็เป็นแบบนี้แหละครับ มาลุ้นกันนะครับพี่น้องครับ คันนี้จมนะครับ ติดลมไปเรียบร้อยครับ เอาคันนี้มาช่วยนะครับ นี่เรามาลุ้นกันนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปครับพี่น้อง ลูกหลานที่เฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพกับเบิงเอาเด้อคิดฮอดผู้เฒ่าที่อยู่ทางบ้านนำเด้อ จมเลยนะครับคันนี้ เอานะฮะดูนะครับ เอาขึ้นได้หรือไม่นะมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง สามสองหนึ่งไป เอา เอา เอาแล้วพี่น้องไปแล้วครับเอาแล้วขึ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้ เอาละครับเรียบร้อยครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวลุยต่อนะ เอาละครับ คลิปนี้ ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าต่อไปนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม